มาคุยกันเรื่องมั่งคั่งร่ำรวย
อือฮึความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ทุกที่ ฉันมีค่า ผู้คนมีค่า เราคู่ควรและสามารถมีได้
ขอบคุณที่ตอบนะ แต่ฉันไม่รับรู้ถึงความรู้สึกของคุณเลย นั่นเป็นแค่คำสิ่งที่คุณต้องการทำคือหาสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่แล้ว ว่าคุณสามารถโฟกัสนอกกล่องได้ เช่น ฉันเก่ง ฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีเจตนาแน่วแน่ ฉันเข้าใจกฎแรงดึงดูด ฉันเป็นคนตัดสินใจเอง มันอยู่นอกกล่องนั้น และฉันคิดถึงมันมากพอ และมันอยู่ตรงนั้นสำหรับฉัน และการที่สิ่งที่คุณต้องการยังไม่ปรากฏขึ้น ไม่ได้แปลว่ามันไม่เกิดขึ้น มันกำลังอยู่ในกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้น หรือ becoming มันอยู่ในกระบวนการที่จะมีมากขึ้น และฉันเองอยู่ในกระบวนการนั้น ฉันปรับตัวโน้ตต่างๆ ปรับคลื่นพลังงานตัวเอง ให้ฉันได้พบกับประสบการณ์นั้น และฉันรู้ถึงโอกาสความเป็นไปได้ ถ้ามีคนทำได้ คนนั้นคือฉัน การที่ฉันได้มาครุยส์นั่นคือฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีเจตนาที่ดี ฉันรักที่อยู่ในร่างนี้ ฉันรักอยู่บนโลกใบนี้ ฉันรักเป็นผู้สร้างชีวิตฉันเอง